สักพักหนึ่งหายเลย
พี่เอื้อมบอกให้ให้ดีใจอย่างขูดเบาๆก่อน
อืม เราเป็นคนเหงื่อออกเท้าด้วย
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ครับพี่เอื้อม
คนเหงื่อออกเท้าเนี่ยก็ต้องหมั่นคือแช่น้ำบ้างนะจ๊ะ
เหงื่อออกเท้าหนักมาก
ดีนะไม่มีกลิ่น อืม ตัดเล็บอย่างเงี้ย
ซื้อไอ้นี่ให้ใช้ไงหายเลย
เอออันแฟนซื้ออะไรสเปรย์ให้ใช้ทุกวันนะครับพี่พี่เอื้อม
อืม
จริงๆมันก็มีกลิ่นนะครับพี่เอื้อม
แต่น้อยลง
ตั้งแต่ใช้อันที่หนูซื้ออะหายเลย
ไม่ได้กลิ่นเลย
ไม่ได้กินเลยทุกทีแบบ
ฉีดทุกวันเวลาแบบก่อนใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ย
อืม นี่ตัดเล็บแบบนี้นะคะ ส่วนแบบนี้ เวลาคนที่แผลหายเขาจะกลับมาเป็น เพราะเขามีความรู้สึกว่าแผลหายละ ไม่เจ็บละ แต่พอมันเป็นหนังแห้งอย่างนี้ หนูจะกลับมาเป็นหนูต้องแช่น้ำ แช่น้ำเขี่ยออกทำความสะอาด ถ้าคนเหงื่อออกเท้าว่ามันจะอักเสบบ่อยนะ เพราะว่าหนูเป็นคนเหงื่อออกเท้า ยังค่ะลูก ยังค่ะ จะเอาแบบเจ็บหรือเอาแบบเสียว ใช่ แม่พูดถูกว่าให้ตัดนิ้ว อืม อืม นิดนึงนะคะ อืม หนังพวกเนี้ย หนู หนูก็แช่น้ำตัดให้เขาเลย เขากล้าให้ทำไหม
อ่ะ
หรือว่าเขาไม่ให้ทำ หรือว่าเขาร้อง หรือว่าเขาสะดุ้ง
หนูกลัวเขาถีบหน้าหนู
นี่หนูดู
หนูมือหนักไงพี่เอื้อม
อืม ค่อยๆตัด ค่อยๆแช่ เนาะ โล่งไหมคะ
โล่งไหม
โล่งไหม อืม อืม แบบนี้ เขี่ยออก แช่น้ำ ลอกออก
อ่าฮะ
นิดนึงนะคะ ยังจ้า ยัง นิดนึง มิด ต้องมิด เพราะว่าเป็นหนอง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ยังค่ะ นิดนึง โอเค หนึ่ง สอง สาม เก่งมาก ออกแล้ว ดู ลูก